ใครที่กำลังมองหาร้านขาย ไอ ดี LINE Rangers สวยๆนะครับซื้อไปพร้อมปั้นเล่นได้เลยนะครับขอแนะนำนะครับร้าน Sato Shop นะครับจะมี ไอ ดี ไก่ป้ายเหลืองนะครับที่มีตัวละครสวยๆนะครับพร้อมปั้นเล่นไปได้เลยนะครับเยอะแยะไปหมดเลยสามารถมาเลือกซื้อกันได้เลยนะครับแล้วก็จะมี ไอ ดี ป้ายเหลืองโคตรสวยนะครับที่มีตัวละครสวยๆอะป้ายเหลืองที่มีตัวแจ่มๆที่หลายคนหากันนะฮะนี่ครับมีตัวนี้คู่กับตัวนี้ตัวนี้คู่กับตัวนี้เยอะไปหมดเลยนะครับแล้วก็จะมี ไอ ดี ป้ายเหลืองพร้อมเล่นนะครับที่ซื้อไปเนี่ยพร้อมเล่นเลยนะครับนี่ฮะซื้อไปพร้อมเล่นได้เลย บอกได้เลยว่าแบบซื้อไปพร้อมเล่นมีทั้งกบมีทั้งเกียร์นะครับอ่าพร้อมเล่นได้เลยนะครับใครที่สนใจก็สามารถทักแฟนเพจ Sato Shop ไปได้เลยนะครับสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม LINE Rangers นะครับอยู่กันในช่อง Nueng GTC คลิปนี้นะครับก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับแพ็กเกจอีเวนต์เดือนพฤษภาคมนะครับสามสิบเมษายนสี่ทุ่มนะครับถึงสามสิบเอ็ดพฤษภาสามทุ่มห้าสิบเก้านะครับก็อยู่กันหนึ่งเดือนเต็มๆเลยนะครับก็ตามคาดเนาะมาวันที่สามสิบตอนสี่ทุ่มนะครับก็คือเมื่อวานก็จะมีทางด้านแพ็คแสงมืดอ่าเลือกอุปกรณ์พิเศษนะครับอัปเกรดสุ่มอุปกรณ์ศักยภาพเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอะไรกันบ้างนะครับอ่ะแล้วก็จะมาแล้วนะครับสำหรับตู้เพิ่มโอกาสนะฮะตัวบราวอ่าบราว อ่าตัวบราวกับตัวเจมนะฮะอ่านี่ครับบราวกับเจมนะครับเพิ่มโอกาสมาส่วนเกียร์นะครับเกียร์ก็เหมือนเดิมเลยนะครับรอบนี้ไม่มีอะไรพิเศษนะก็เป็นเกียร์เรียวนาดนะครับอ่าแล้วก็เป็นตัวละครแค่นั้นเองนะฮะแต่อาจจะไปลุ้นพวกแสงมืดเนาะที่กลับมาอย่างละสองตัวเดี๋ยวอันนั้นเราค่อยว่ากันว่าจะมาวันไหนตัวอะไรจะมากันบ้างนะครับสำหรับแสงมืดจะกลับมานั่นเองก็ตอนนี้นะครับทางเกม LINE Rangers นะครับอาเพจทางการนะฮะได้ประกาศและเป็นกิจกรรมนะครับออกแบบอ่าตัวละครธีมตัวละครนะครับก็จะมีของรางวัลด้วยนะตั๋วกาชานะครับแล้วก็จะมีอย่างอ่า Nintendo Switch เนาะอ่าก็ไปแจมกันได้นะครับไปพิมพ์ไปที่ Facebook นะอ่าแล้วก็ LINE Rangers แล้วก็เป็น LINE Ranger Official เนาะอ่า LINE Ranger Official ก็จะมีกิจกรรมนะฮะเดี๋ยวผมจะแปะรูปไปให้ไปร่วมกันได้อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้เรามาสุ่มหาตัวบราวใหม่กันใน ไอ ดี หลักด้วยนะครับก่อนไปสุ่มนะเดี๋ยวผมพาไปดูแพ็กเกจกันหน่อยว่าเฮ้ยแพ็กเกจที่มาใหม่เนี่ยมีอะไรน่าจัดกันบ้างนะครับอ่ะอันดับแรกเลยนะครับประจำเดือนนะถ้าใครมีงบเติมนะครับการ์ดเรนเจอร์ยังไงก็คุ้มนะฮะสี่ร้อยยี่สิบ รูบี้ในราคาสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับอ่ะส่วน แพ็คแสงมืดนะถ้าถามผมนะ อ่าผมมองว่าเฉยๆนะครับถ้าใครแบบ ไม่ต้องการตัวบราวมายากลจริงๆนะฮะหรือพิชเชอร์อะไรเงี้ยก็ไม่ต้องเปิดนะครับแพ็คนี้ไม่ต้องจัดนะฮะ สุ่มอุปกรณ์พิเศษนะครับอันนี้น่าจัดนะฮะสำหรับคนที่อยากได้พวกเกียร์จันทาเกียร์ปีใหม่ถ้าใครยังมีน้อยอยู่ถ้าโชคร้ายก็ได้ไม้ปัดขนไก่นะครับส่วนชิ้นอื่นเนี่ยใช้ได้หมดเลยนี่ครับอ่าก็มาลุ้นกันนะครับอย่างถ้าถามผมนะเหมือนสลับกันเลยรอบสามเนี่ยอ่าก็คือแพ็คเมื่อสิบปีอะนะแพ็คเมื่อเดือนสามครบสิบปีเนี่ยให้เป็นเลือกจันทาแล้วก็จะมาเป็นสุ่มอ่าพวกคริสต์มาสนะฮะส่วนรอบนี้นะครับเป็นเลือกคริสต์มาสนะฮะแล้วก็มาสุ่มจันทาสลับกัน อ่าแต่แพ็คเนี่ยน่าจัดนะสำหรับเลือกอุปกรณ์คริสต์มาสก็จะมีธนูคริสต์มาสเนี่ยน่าสนกับอ่าพวงคุณอ่าเครื่องประดับต้นไม้คริสต์มาสนะพวงหลีดนะอ่าเครื่องประดับต้นไม้คริสต์มาสกับธนูเนี่ยน่าจัดส่วนสามชิ้นนี้ผมเฉยๆเลยนะครับอ่าประมาณนั้นนะครับแล้วก็ ศักยภาพถ้าใครแบบเอ้ยอยากได้ ruby อยากได้ตั๋วแล้วก็ศักยภาพเนี่ยต้องการเพิ่มก็จัดแต่ผมว่าไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะฮะแล้วก็จะเป็นแพ็กเกจอัปเกรด Ranger นะฮะอ่าก็จะเป็นกบม่วงอีกสามตัวอันนี้สำหรับคนขาดกบม่วงจัดกันได้นะฮะคุ้มนะกบม่วงสามตัวแล้วก็ไม่มีอะไรละนะครับอ่าแพ็กตั๋วพิเศษตั๋ว reset skill อ่าแล้วก็จะเป็นแพ็กเกจขนนกนะฮะที่ว่าใครจะมีงบเยอะงบน้อยก็น่าเติมนะฮะเพราะว่ารับ ruby กันไปถึงหกสิบ ruby กับสี่ร้อยห้าสิบคนนั่นเองนะอ่ะเดี๋ยวเรามารุ้นกันนะครับสำหรับตัวบราวเอลสุนะฮะบราวตัวใหม่เดี๋ยวมาดูกันผมจะเปิดได้หรือเปล่านะเออตู้บัฟมาแล้วใน ไอ ดี หลักนะฮะถือว่าตัวละครนี่ออกยากมากเลยนะผมไม่รู้ว่าเอ้ยเขากักหรือเปล่าวะดูน่าจะเก่งไหม เออเรื่องการออกแบบดีไซน์ก็ไม่ได้แบบหวือหวานะแต่ผมมองว่าเอ้ยก็มีมีปืนอ่ะก็เท่ตรงมีปืนอ่ะถ้าถามผมอ่ะ เออ นี่โอ้โหบาวเด็กประถมนะผมชอบตรงที่แบบเออเท่ว่ะมีปืนอะไรเงี้ยแล้วก็เล็งๆนะเท่มากนะฮะ อืมแต่มาหน่อยนะฮะเออบราวเก่งไม่เก่งไม่รู้อะแต่มีไว้ก่อนนะฮะจะได้ไม่ต้องไปหาที่หลังนะฮะเออ โอ้โห มาหน่อยดิ <laughs> มีไว้ก่อนนะฮะเออมีไว้ก่อนไม่ต้องไปหาที่หลังให้เหนื่อยนะบราวตัวใหม่เนี่ยมา โอ้โหช่างทำหมวกวะไม่ออกว่ะบราวตัวใหม่ อ่ะสามสิบตัวสุดท้ายนะครับก็อย่าลืมนะฮะเดี๋ยวจะมีแสงสองตัวมืดสองตัวกลับมาอีกนะถ้าใครไม่อยากได้บราวตัวนี้ก็เก็บไปเปิดนะอ่าแล้วก็จะมีเก็บไว้รอ collabo ทีเดียวเลยก็ได้นะครับเออในรอบหน้านะโอ้โห มาหน่อยบราว เอลซุ ซูมยิงซูมยิงหรือเปล่าไม่รู้นะครับมาหน่อย โอ้โหโกแชมเปญนะฮะ มาครับบราวเอลซุมา บราวบราวบราว เอลซุมา โอ้โหอัศวินชั้นต้น เฮ้ยผมอยากได้จริงๆนะเนี่ย <laughs> คือรู้แหละนะครับว่าตัวละครเนี่ยระยะโจมตีเขาอยู่ที่สองร้อยสี่สิบอ่ะคือเป็นคือกักมากนะฮะทำมากักไปหน่อยนะฮะแล้วก็ cooldown skill ผมว่าก็ ก็ก็ได้อยู่นะครับก็ไม่ได้เยอะแต่ก็ก็ได้อยู่ อืมก็ได้อยู่ก็ได้อยู่นะครับเอามา โอ้โหสามรอบสุดท้ายนะฮะ เออ เพราะว่าผมมองว่าตัวบราวอะเนาะมาเมื่อไหร่ก็มีโอกาสเก่งอะเออบราวยมก็เก่งบราวตัวนี้ก็ เลดแรปเตอร์ออกยากจริงเลยฮะบราวนะฮะ นะผมว่าตัวละครนี่ออกยากนะหลายๆคนเปิดกันก็ไม่ได้นะครับตู้บัฟมาผมไปลองไปส่องแล้วก็ได้กันไม่เยอะนะ อ่ะห้าตัวสุดท้ายนะครับ โอ้โห ยากอะไรขนาดนี้ <laughs> นี่อ่ะไปครับห้าตัวสุดท้ายนะครับสำหรับตัวบราวพลานของเราครับเรียกว่าบราวพลานแล้วกันเนาะเออ มา โอ้โหบราวนักโตขึ้น บราวทหารเสือไม่ออกครับผมก็คลิปนี้มีประมาณนี้นะครับโอ้โหเราเปิดกันไปแล้วไม่ได้นะก็ลองอัปเดตกันได้นะครับว่าเปิดได้กันบ้างหรือเปล่านะครับสำหรับตู้บัฟสำหรับผมนะไม่ออกนะฮะเดี๋ยวไปจัดกันไอดีอื่นต่อนะครับคลิปนี้มีเท่านี้นะครับไปเจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ